โธ่ พากันแบกหยังมาน่ะบาดนี้ พื้นบ่บาดนี้
นั่งเพิ่นเลยเพิ่นเลยหนาวเลย้
<laughs> โอ เริ่มหนาวแล้วเนาะประตูบัดนี้
หนาวเลย
เอาทางนี้ก็สิได้
หนาวหนาวมันหนาว
หวนคืนกลับปะได้บาดนี้ได้
โดย
ผู้เบิ่งแต่เว้นก็สิตกดินได้ประตูเอ้ย
โดย เรื่องอาการ
เนาะ ประตูก็หนาวแฮงได้บาดนี้เนาะ
โดย กินผ้าที่เลย
<laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย ไผใส่ประตูอันน่ะอันมาช่อยน่ะไผน่ะผู้น้อยๆน่ะ
อันนั้นลูกหลาน
ลูกหลานบ่เพิ่นช่อยบ่
โดย โดย
เออ เพิ่นไปหาพื้นช่อยกันเนาะ
โดย อาจารย์ เจ้าก็ขอเอาให้เพื่อน10 พันพอเอาให้
เพิ่นช่อยเนาะ
โดย
ดีแล้วเพิ่นมาช่อยเด้
โดย
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นบ่ เนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยพอๆกันยามแลงๆมัน พิงแลดบัดนี้เนาะประตูเนาะ
โดยหนาวเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี พบพ้อกันจนค่ำมื้อนี้เนาะ
โดย
ค่ำคือเก่าอยู่นำกันกับประตูจนค่ำมื้อนี้กะ ตอนแรกมาทางน้องเพิ่นก็พากัน ซีนพื้นซีนดัว เก็บกวาด เมี้ยนเนาะ
โดย เนี่ยเด้อ
ใส่ฮาวเบิดแหละหัวน่ะเนาะ
โดย
ไว้ดีอันนี้ <laughs>
แล้วก็เอา อันสักสีอัดอัดอัด แปลนะ จะมุ่งเข้ามาแล้ว ให้ลูกเฮ็ดผักบัวหัวหอม
เฮ็ดแบบใดก็
เฮ็ดผักบัวหัวหอมนะ
อ๋อ แบบว่าเราเฮ็ดรั้วไว้แหละสิปลูกผักบัดนี้น่ะ
โดย โดย โดย
มีแล้วบ่ในผักน่ะ
บ่มีแล้ว
<laughs>
ให้เราใช้ชื่อใหม่
เออเอาผักหยังนำแหน่ประตู
เอาผักกาดนี่แหละกับผักบัวนี่แหละ
บัวผักหอมเนาะประตู
ผักกาดผักบัวผักหอมเนาะ
โดย โดย
เออ คือว่าแล้วเราบริเวณขอบเขตนี่เราอยู่ใกล้ป่ามันก็
โดย
อันนั้นนี่พี่น้องเนาะจักสิว่าแนวใด <laughs> แนวกำลังแปลนนี่เนาะแต่กี้ก็มันบ่ได้แปลนกันนะ
โดย โอ้ย
เออ
การลูกเอ้ย
เออ
ได้ย้อนนั้นพวกลูก เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีแล้วได้ย้อนสาธุสการ
ทางลูกเองก็ดีใจนำประตูดูประตูได้ก็เนาะ
โดย อืม
เอาอดเอาจักหน่อยก็สะดวกแล้วประตูเอ้ยเนาะ
อืม
เป็นเรื่องของนมของน้ำก็
โดย
ก็จั่ง ค่อยเฮ็ดไป
โดย
เนาะ
โดย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอสบายดีเด้อบ่กี้นี่
สวัสดีนะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
สวัสดีเรื่อยได้ว่าแสน
<laughs>
ดีใจเห็นบ่าวแสนมาบ่าวเผยมายามใดก็บ่าวแสนบ่าวเผยมาโอ้พอดีใจฮะ
ม่วนบ่
โดยผม
เออม่วนหุ่มๆเพิ่นว่า
พอดีใจโดย
เออ ม่วนหุ่มๆเนาะ
โดย
เออเอาไว้เฮ็ดพื้นนำตัวไม้ตอกน้อยๆแนว
โดย พอเพิ่น
ตอนนี้มันก็จักโมงบุนี่4โมงแล้วเนาะ
โดย
เออเข้า5โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
และตะเวนก็พอก็เห็นอยู่ฮะ
เห็นบ่ตะเวนนี่
โดยฮะมันเป็นเส้นตา
เออ
พอเห็นอยู่
เออๆเห็นอยู่หากมัน
โดย
มือแนวมันแจ้งเนาะเห็นแล้วว่าผู้
โดย คันว่า
เออเดือบมาเพิ่นก็ดี
คันบ่ใส่สีแล้วพอเห็นไปแต่พุ่นน่ะถ้าไปสีแล้วพอบ่เห็น
เออ
ก็คือแบบดอกฟอกดอกไผ่ไปบุญไปชินเมูลไปบ่ได้เลยพอได้ล่มเลย
อื ม
เข้าบ่ได้เลย
มันเดือบ มันเดือมบ่ประตู
มันเหลื่อม
อือๆ
ตา
ทางสมุนเพิ่นก็กลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ บ่มีหยังหรอกมื้อนี้ก็เพราะว่า ทางช่างเพิ่นบ่มาเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้
โดย
มาถ่ายบรรยากาศนั่งโอ้ลมเล่นกับประตูนี่แหละ
โอ้ลมกับตู้นี่นะเนาะ
แล้วก็จั่งสิพากันเดินทางกลับเมือบัดนี้ กลับเมือก็ มื้ออื่นก็บ่มาแต่เช้าดอกเนาะมาแต่เช้าว่าสิมาแต่เช้านั่นแหละก็บ่มาแต่เช้าจักเทื่อ
โดย
<laughs>
แต่ว่าก็เพิ่นมาก็พอสิพาเพิ่นเฮ็ดอันค้าหรือว่า
เออ
พอสิวางให้แล้วแผนการให้ก็เขาเฮ็ดให้
อืม
คันพอเห็นหุ่งโอ้ยพอเฮ็ดเอง
อืม
พอให้เขาจะตอกเจ้านี่พอเฮ็ดเอง
อือๆ
เอาอยู่ไว้หัวก่อนได้
เออ
โดย
อืมๆเออบ่พาจูดเนาะพอลมแท้มื้อนี้เนาะ
เอาอยู่ไว้เนาะ
พอจูดได้ล่มได้
อืม
เอาไล่อยู่ได้อยู่
คน
ได้บ่
ได้อยู่
ระวัง
อา
ไฟไหม้แถวนั้นได้
เพราะมันลมบ่มื้อนี้อยากลมแล้วมื้อนี้เมื่อวานนี้มันสงัดเนาะ
ลมแฮง
โดย แต่ไฟไหม้หัวเองให้คักแล้ว
<laughs> อะฮะ เออบ่มันอยากลมนี่มื้อนี้นะ
ล่ม
เขาว่ามันตกแบบว่า
แต่ว่านี่ล่มมา
เออ อากาศมันหนาวมันลมบัดนี้
โดย
แต่เตียงนั่งก็มีแหละ
โดย
เสาได้บ่เสาบ่ตุ
เช้านี่ก็ อันพอบอกให้เจ้าตัดมาแล้ว เพิ่นมานี่ก็บอกเลยเช้านี่ก็ว่าจะมาเบิ่งเจ้าตัดเสามาเด้อว่า
อืม
ตัดเสาว่า เพิ่นว่า นะ
อืม
ก็บ่ได้ก็ เสาเก่าแล้วปลูกใส่สำเร็จมันก็พอลูกเอ้ย
<laughs> ค่อยไปเนาะบ่ตุเนาะ
โดย คอยไป
พกเชือกนี่แหละมื้อนี้กว่าน่ะเป็นเสาได้เด้นี่
ได้ โดย โดย
<laughs>
ว่าอยู่เฮือนคือนกหางนกนะ
กลัวอยู่เฮือนข้างนก
โอ้ย 10เท่าลูกเอ้ย
อืม
สิ้นชีวิตพอตัวนี้ก็
เออบ่ได้สิหลายบ่ประตู
แม่น โดย
เรือนหลังเก่าบ่ได้สิหลายบ่ม้างออก
บ่ได้สิได้
<laughs> แล้วมาอยู่มันหลายปีแล้วเนาะ
เพิ่น ว่า โอ้
<chuckles> ຢູ່ນັ້ນຫຼາຍປີ.
ເບື່ອຊີວິດເອງເລີຍ ພໍ່ນີ້ກໍເບື່ອເລີຍ ຄິດໃນໃຈໄດ້ຊິ ໂອ້ ຄິດວ່າຄືໝູ່ ຄືຢາກຊຸກປະຄືເຂົາ ຊຸກນະ ມັນບໍ່
ຕອນຄາວເຫັນຮຸ່ງເຫັນເຮືອງນະ ບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກບໍ່ຊະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປເດ້ພໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປ ໄປໃສພໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປ ໄປກໍຫາເຮັດເຕົາເຮັດຫຍັງ ກໍພໍດີພໍ່ເປັນຕາບອດນີ້ເດ້.
ເປັນຈັ່ງໃດ ຊີວິດດີມັນເປັນຈັ່ງໃດຕານະ?
ກໍເຕົາຫັ້ນແຫຼະ ເຕົາພໍ່ເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ໂດຍ ໄປເຮັດຢູ່ນັ້ນເດ້ ສັງກະສີພໍ່ກໍຍັງເທົ່າມື້ນີ້ ເຈັດແຜ່ນຊື້ໄວ້ນະ.
ສັງກະສີ.
ໂດຍ.
ເຮັດຫຍັງເກາະ?
ສັງກະສີໄປເຮັດເຕົານຳເຂົາຫັ້ນແຫຼະ ໄດ້ເງິນມາແລ້ວພໍດີລ້ານໜຶ່ງ ແລ້ວກໍພໍ່ກໍແບ່ງຊື້ໄວ້ສັງກະສີ ກໍນັ້ນກໍພໍຊື້ກິນເຂົ້າ ແຕ່ເຈັບແລ້ວກໍໝູ່ບໍ່ມາຫາເລີຍ ເຂົາໄດ້ເງິນຍ້ອນເຕົາ.
ເລີ່ມຊິເປັນດີໆ ມັນເປັນອາການແນວໃດ?
ການພໍເຂົາມາເອົາແລ້ວວ່າ ໃຜຊິສະໝັກໄປເຮັດເຕົາ ວ່າວັນໜຶ່ງ 50,000 ວ່າ. ພໍ່ກໍໄປແລ້ວວ່າ ເຮັດເປັນຢູ່ ເຫັນຢູ່ເຂົາເຮັດວ່າໃນບ້ານໃນເມືອງ ເຂົາເອົາຂີ້ເລື່ອຍໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮັດເຕົາໂບກ ບໍ່ແມ່ນໄດ໋.
ບໍ່ແມ່ນເຕົາອົບ.
ໂດຍ ແລະອັນນີ້ແບບວ່າເຂົາກອງ ກອງ ກອງເປັນ 10 ເມັດ 20 ເມັດແລ້ວ ເອົາຂີ້ເຫຍື່ອຂີ້ດິນນະ ເຫຍື່ອຫັ້ນມາຖົມ ຖົມເທິງ ຈູດ ຈູດແລ້ວເຮົາກໍເທິງເຮົາກໍຫົດນ້ຳ ຫົດນ້ຳໄປເລີຍ ຈັ່ງຊັ້ນນະ ຫົດນ້ຳ ບາດນີ້ເຂົາບໍ່ຮູ້ຈັກ ພໍບໍ່ຮູ້ແດ່ ແລ້ວເຂົາເອົາໄປເຮັດນຳ ເລີຍໄຟເລີຍຂຶ້ນ ຂຶ້ນແລ້ວ ພໍແລ້ວເອົາແລ້ວ ເອົາສຽມແລ້ວໄປສັບລົງນະ ສັບໃຫ້ມັນມອດນັ້ນ ແລ້ວມອດແລ້ວກໍຈັບມັນ ເອົາໄຟໃສ່ເລີຍ ນ້ຳຈວາດໂລດ ຈວາດພໍດີຂີ້ເຫຍື້ອພຸກໃສ່ຕາພໍ ລົ້ມງາງເລີຍນະ.
ອັນນີ້ກໍໄຟມັນຮ້ອນຢູ່ນະ.
ໂດຍ ບໍ່ແມ່ນໄຟເດ້ ຕ້ອງຂີ້ເລື່ອຍ ຂີ້ເລື່ອຍ
ຂີ້ເຖົ້າ ຂີ້ເລື່ອຍ
ຂີ້ເລື່ອຍຫັ້ນມາເຂົ້າຕາພໍນີ້ ເລື່ອຍໃນໂຮງງານນີ້ເດ້.
ຂີ້ເລື່ອຍວ່າມັນກໍມີສານປົນເປື້ອນຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ເຮັດໃຫ້ຕາເຮົາຟາງບັດນີ້ເນາະ.
ເລີຍ ພໍຊີ້ເຈັບໄປ ເຈັບໄປເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝໍບໍ່ຊະປະຕູ?
ບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ ເງິນຄຳກໍບໍ່ມີ. ແຕ່ເງິນເຫຼືອຊື້ໄວ້ຈັ່ງຊີ້ກໍພໍຊື້ເຂົ້າໝົດເລີຍ. ເທົ່າຄູ່ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປໃສມາໃສ. ຫັ້ນກໍ ວ່າຫັ້ນກໍເມຍຕາຍ ວ່າຫັ້ນກໍປວງໃຕ້ປວງເໜືອ
ມັນເຮຍ
ຫາເຂົ້າກິນ.
ໂອ້ໂຫ ແນວ
ເອົ້າ ຕະແບະນີ້ກໍຕະດີເລີຍ.
ກໍມັນໄດ໋
ມັນເຮຍ
ແຕ່ວ່າມັນຢອດລົງໄປໄດ້ ໃຫຍ່ຕັ້ງແຕ່ມາຄືເກືອບເບິດກະສອບ.
ເຮົາບໍ່ເຫັນ.
ເພາະວ່າບາງເທື່ອຕອກເຮົາມັດບໍ່ດີເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນລຸຍເດ້.
ເພິ່ນຫຼາຍໂລເຕີບວ່າເນາະ.
ເພິ່ນປູກມັນຢູ່ໃສປະຕູແຖວນີ້ນະ?
ເຂົາປູກຢູ່ເຊພຸ້ນແຫຼະລູກ.
ມັນໃກ້ເຊບໍ່ຢູ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ໃສເຊຢູ່ໃສນະ?
ແລະເຊກົງຕາມ ດົງຕົວນີ້ຫັ້ນແປນໝົດແລ້ວເຂົາເຮັດ. ວ່າຫັ້ນພໍ່ກໍວ່າຊິທາງວ່າຫັ້ນ
ທາງເຮົາໄປເຮົານີ້ມັນໄປຊອດໃສນີ້?
ຕົວນີ້ຫັ້ນສອດໃສ່ພຸ້ນແລ້ວ ເມືອງຊົນພຸ້ນແລ້ວ ຈຸດຊຸມລຳທວາຍ.
ຈຸດຊຸມ ຈຸດຊຸມ.
ແວ່ໄປເບິ່ງນີ້ລົງໝົດ ຈຸດຊຸມ ໄປຊື່ໆກໍຮອດເມືອງຊົນ.
เมืองชนมันแถวบ้านตะแลวพุ่นบ่
โดยพุ่นเลยแหละแต่แล้วบางโกนแต่แล้วโกนพุ่นแหละ
สอดพุ่นเลย อ๋อ
ฮอด พุ่นเลยบ้าน เขาอันนั้นพุ่นแหละ
เคยไปอยู่พี่น้องเนาะทางนั้นเนาะ
โดย
มันสอดพุ่นอันนี้เนาะทางตัวนี้เข้าไปก็มีบ้านอีกบ่นี่
โดย มีแหละ
มีบ้านไปเรื่อยๆอ๋อ
เรื่อยๆมีแต่บ้านใหญ่พวกอันพ่อก็พุ่นอยู่ในพุ่น
อันนี้เริ่มต้นบ้านบ่นี่นะ
อันนี้เริ่มต้นใหม่ชื่อว่าว่าหัน หมดบ้านหมดเมืองนี่อยู่พุ่นหมดว่าหัน
อื
มาลอยสิไปหลังคาเดียวหันเลยบัดนี้มันมีนาอยู่โคกแหละมีหนทางเลย
ม
ออกมาอยู่ตามดินนาไผมัน
อืม
อันนี้ดินพอหน้าพอฮะ
อ่า
อันพอว่าอันเอาเงินเขายึดเอาหน้าฮะ
อ่า
ดินตอนนอนหันมัน
เขาเคยมายึดเอาบ่
เอาเขายึดเอาได้พอเห็นเสียเงินเขาอัน500 บาทนั้นไปจูงงัวควายเขาหันเด้ แล้วแม่พยายามจับแหละ เลยขายงัวแล้วเอาดินไปจำไว้
พ่อไปจูงเอางัวเขา
โดย
เอาคือไปเอางัวเขา
เอา จะไปนำนายห้อยจูงอันไปซื้อไปซื้อ
ในห้อยอีกห้อย มีห้อยบ่บาดนี้
พ่อค้าเขานะพ่อค้าควาย
เออ
รับจูงบ่
ให้เขาไปซื้อ
อ๋อไปรับจูง
ซื้อแล้วบัดนี้เขาว่า ให้สิอันไปจูงสิให้ผู้นี้2,000ว่าหั่นนะ
อ๋อมีคนซื้องัวซื้อหยังแหน่เฮาน่ะไปจูงมาให้เพิ่น
โด ย
เออ
แล้วไปอาบน้ำแล้วเขาว่าหำเอ้ยว่ากูเอาไว้เงินมันส่งมึงเด้อ500 บาทว่าเดี๋ยวอย่าไว้ได้ว่า ข้อยบ่รู้จักซั่นเด้อไว้นำมึงนั่นแหละว่า
เพิ่นว่าเงินเสีย
เลยไปฮอดเฮือนแล้วเพิ่นว่าใช้เงินเดี๋ยวไผจักว่าเจ้าใส่ธงใดวะธงพอพะลุเลย
อืม
เลยเสีย เลยแม่พยายามเขาจับลูกแหละ เอางัวตัวนึงไปจำไว้นะ
ปาเงิน500ไหน
โดยว่าหั่น
เงิน500ตะกี้
500ซื้องัวตัวนึงได้แล้วว่าหั่นลูกเอ้ย
ซื้อนาก็ได้บ่
โดย
เงิน500บาทตะกี้น่ะซื้องัวก็ได้ซื้อนาก็ได้
บ่ซื้อนาบ่ได้ซื้อนา
ซื้อได้แต่งัวซื้อได้แต่งัว
โดยแล้วไปจำไว้นำพี่น้องเองจำไว้นำ
อื ม
ลูกป้าน้าสาว
อา
สรุป
เอง
ๆๆๆ
แล้วนี่ เสียนาญ้อนเงิน500 บาท
อื
โดย
ม
แล้วก็พ่อก็ไม่ทุกข์ยากว่าก็พอได้อยู่สมบัติเมืองพ่อว่าหั่นแต่บ่มีแนวใช้แนวหยังก็ขอบ้านเมืองเพิ่นก็ให้ว่าหั่นนะ
อื ม
เลยแม่ไปจำไว้แล้วว่า ลุงเอ้ยว่าดีจำไว้แล้วให้เจ้างัวตัวนึงคันเทิงก็ยาเอ้ยเอ้ยว่า10 20 ปีก็ยาเขาเจ้าไทยชนะ2-3โตว่า โดยว่าเลยระยะนั้นเลยผู้นั้นก็ตายแม่เขาน้อยก็ตายไผก็ตายซ้ำลูกซ้ำหลานไปทำแล้วเขาบ่ฮู้บ่จักเขาว่าเขาปีนแล้วก็แล้วพ่อก็ปะซื่อๆฉันมันเป็นสาเหตุมัน
อื ม <laughs> เฮ้ยเนาะ
นี่ยกตัวอย่างคือหมอพ่อบ้านกินหันก็ดิ้นงานพ่อนี่แหละไปยืม บ่มีหญ้ากินขอยืมได้ว่า
อ๋อ
อันเอื้อยเอ้ยกับอัน อ้ายเอ้ยว่าดินตอนนี้คอยขอแทกให้กินได้คอยบ่มีนาเฮ็ดนาและพวกอัน พ่อนี่แบ่งให้ แบ่งบ่ได้ให้นาพ่อไปช่วง คนมันมีหาอันนั้นแหละสิ่งสั่นแหละนะพอบ่ได้เห็นอันใบลายเซ็นว่าหั่นก็บอกก็ดินพอเลยถามหมดบ้านสนุนนี่ว่าพอบ่ซื่อๆก็เอาลบเอาเท่าคุมื้อนี้
อื ม อะไรบ่แม่นของเราบัดนี้
โดยแล้วก็เอาปะเลยพอก็
อ๋อ <laughs> อะไรบ่แม่นดินเราบัดนี้เนาะ
ย่านเขาอยากไล่เนาะประตู
โดย โดยก็ตามเขา
ไป
อืมๆๆยังน่ะ ไปใส่ประตูเนาะแฮ่งเว้าก็แฮ่งเงินแฮ่งหลายเรื่องหลายราวพี่น้องเอ้ย
โดย โดยมุกขอบใจ
<laughs> มีแต่สิกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดยโดย
อยู่ดีมีแรงประตูเอ้ยเนาะโชคดี
อยู่ดีมีแรงเด้อฮอดเฮือนฮอดซานเด้อ
มื้อหน้ามื้อในทางลูกเองก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่ผู้ใดมื้อจั่งพ้อกันใหม่เด้อประตูเด้อ
โดย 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 โดยโดยโดยฮอดเฮือนฮอดซานเด้อให้ร่ำให้รวย
มื้อนี้ว่าแสนสินี่แหละมาเบิ่งนำสร้างเพิ่นนี่แหละเด้อ
ไป
มาเฮ็ด
โชคดีโชคดี
ต่อเติมเพิ่นโคกเพิ่นครัวให้อิหยังก็ตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็อยู่เป็นหมู่แต่ประตูเพิ่นเบิดมื้อแหละมื้อนี้ก็เนาะ
โดยโดย ให้ถึกเลยเด้อบ่าวแสนเอ้ยบ่าวเตยก็
<laughs> สาธุเลขออกบ่มื้อนี้น่ะ
ให้จัก เอาบ่จักให้ร่ำให้รวยเด้อ
<laughs> บอกถึงเลขเลยเนาะโอ๊ย
โดยโดย
เอาใส่ให้
ลบโตเด้อลูกเอ้ย
หกตัวเลขรางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะ6 ล้าน6
โดยโดย โดย
ขอสามตัวก็พอเนาะประตูเอ้ย
ล้าน
พอพันนี่ว่าเล็กเพิ่งนะ
เอ้า
เพิ่งอีกว่ามื้อนี้น่ะ
โดยพอกว้างนะเพิ่งเยอะไปตอนก็ตอนบ่ได้บ่ได้
บอกเลขชื่อประตูชื่อเลขอยู่บ่นี่
พอพันนี่บ่ผ่าน
บ่ประตูน่ะเคยซื้อเลขอยู่บ่
บ่
บ่เคยบอกชื่อบ่
โดย แต่ว่าพอนี่บอกหลายคนเลยสึกได้
เออ
หลายคน
บอกชื่อแต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อ
โดย โดย
ใครอยู่จ้ะเนาะ
แต่มักกะหลอกพอยังบ่เล่น
เออ เห็นบ่จักว่าเป็นเจ้ามือเลยจัก
บ่ บ่เล่นแล้วได้
แม่นบ่
เขาว่าเล่นหยอกผู้สาวแล้ว
เอ้ยแต่ก่อนจะว่าเจ้าสาวเก่งจักนี่
โอ้บ่หยอก้นะยอมบ่ยอมสภาพแล้วยอมใจ
โอ
บอกความจริงแล้ว
เออก็หยอกแน่เนาะในโสดว่าเนาะ
ยอม โดย โดย
เออ
ผู้สาวมาก็มักขนาดนั้นพอนี่แหละ
เออ
ไปใส่เขาก็มักไปใส่เขามักโอ้ว่าขนาดอันนี้
อืม เออ
แต่ว่าทุกข์เขาก็ยังมักบางคือมือนี่ไผสิไปเอาลูกเอ้ย
เออ
ขนาดนี้
ทีนี้ยังคือจะได้บ่เดี๋ยวนี้
พูดอย่างนี้ด้วย
พอแล้วเนาะ
ยอด ขอเปลี่ยนชีวิตตลอดชีวิตพอนี่ก็
เออ เออเว้าพื้นซื่อๆเนาะ
โดย โดย
หยอกประตูเพิ่นเนาะ
เออไปประตูเอ้ยเนาะประตูก็หา
โชคดีเด้อ
ทางลูกสิเมื่อป้าได้บัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงมื้อพ้อกันเด้อ
โดยโดยโดย โดยโดย
โดยโดยโดย
ฮอดเฮือนฮอดซานนะ
อืมๆๆๆ มารอเบิ่งหัวก่อน ประตูเด้อ มื้อพ้อกันประตูเอ้ย เออ <coughs> มันหนาวแฮะตุ เออผู้ไม้เพิ่นก็เอาขึ้นมาแต่เรือนแล้วนะ <laughs> ไม้ขึ้นมาแต่เรือนผู้รถก็ดุ้นเข้าห้องนอนนำบ่
นอนน้ำ
อ๋อเด้อ
น้องสายฝนเอาน่ะรถนอนน้ำ
เออ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะรถเพิ่นก็ดุ้นเข้าห้องนอนนำผู้ใด <laughs> คันบ่ไว้ปานนี้ก็บ่ได้แหล้วเพิ่นว่าเนาะย้านมันเสียย้านมันเหี่ยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ว่าเพื่อนเฮานี่มันรั่วครับเนาะ
เออผู้อันนี้ก็หัวเพิ่นก็กำลังโอ้ไวดีดออันนี้เนาะ มาอยู่นี่ใช้ฮาวเด้ เออถ้าเป็นลักเป็นทัวเป็นลักเป็นหยังไปพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปสะทางเฮาเผยเนาะเดินทางกลับบัดนี้เฮา โดย มื้อจังว่ากันใหม่ โดยประตูเพิ่นไปพิงไผแหละกลับเลยน้องเด้อ
ดูประตูกลับก่อนเด้อ
เออ
กลับก่อนกลับก่อน
<laughs> มื้อพ้อกันใหม่ <laughs> เอออาบน้ำอาบในมันหนาวได้มื้อนี้ได้ครับแต่เวียงแต่เว้นได้เนาะว่าเผยเนาะ มันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย โธ่ ไปครับเดินทางกลับก่อนเอาเข้ามาอยู่ในรถคืออุ่นช่วยรถเนาะ เข้ามาอยู่ในอุ่นรถอุ่นช่วยช่วยพี่น้องเอ้ย อ่ะ หนาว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 
เขามารถคือคนละโลกได้ป่ะ
<laughs> คนละ <laughs> โอ้ยบัดยามร้อนก็ร้อนร้อนดีได้เพิ่นก็
แม่น
บัดยามหนาวก็หนาวโอ้ยมันกินน้ำก่อนคือ นั่นแท้
<coughs> ข่อยคือจะคันคอจากไอได้บัด ต้องกินยาลงจากก่อนนะ หนาวดีได้กิน
ข้อยก็กำ
ตามหน้าให้รถ
ลังไข้แน่
แค่นี้บ่
ครับบ่เฒ่าถ้าเอา รากไม้อันนั้นเด้รากไม้ดีไอหยังจักอย่างนี่แหละข้อยก็บ่ฮู้ดอกถ้ากินรากไม้ที่แบบคือว่าถูกเลย
อืม แม่น
บัดกินยากินจั่งใดก็บ่ถูกข้อยยังว่าโอ้ยยอมแล้วข้อยว่า เมื่อย แล้วอันนั้นเพิ่นน่ะ
อะไร
เฮานี่เพิ่นนี่เด้
เอาเฮากอกเพิ่นบ่
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ
เรื่องประตูโจย
้ เพิ่นก็ผิงไผอยู่งุ่มๆอยู่เหยียบไผเนาะ
ใช้
<laughs> โอ้ย คือโจย
ตู้โจยเฮ็ดแล้วบาดนี้ ผิงไฟอีกบาดนี้แน่งามเฮาแน่ไปทางก็งามได้เนาะ
งามบัดนี้
นะ
มันโล่งเลย
โอ้ชี้จังแม่นเนาะอันนี้รถมารถเจอผู้อยู่
แม่
ปะง่างอยู่อะ เฮือนใหม่เฮ็ดเฮือนใหม่ก็คือว่าคือเฮ็ดเฮือนใหม่
กำลังเดินทางออกไปแล้วเลย
เนี่ยขึ้นมาแล้วบ่ได้เปิดแอร์ใช่น่ะอุ่นเฉยเนาะ
อยู่ได้เขา
บ่ได้อุ่นเนาะ
<coughs> หนาว
เอาบ่แต่บ่เครื่องเฮาน่ะ
แล้ว
เอาบ่ได้เนาะ โทรศัพท์ข่อยหน่วยหนึ่งเด้ซะ
ครับอยู่
อ๋อดอกม่วงมึงเนี่ย โคตรดีเลย
แต่ละต้นดิ
เนาะเริ่มต้นนะ
มุ้ยยอดใบ
โอ้ย เป็นดอกผลึกอีหลีปีนี้ มักม่วง มักไม้เป็นลายเด้อพี่น้องปีนี้เนาะ บ่บ้านเพิ่นนี่ เบิ่งนี่เฮ็ดถ่านหลายเด้
ทานแล้วก็
ถ่านเนาะ
มัน
มันแต่ว่าสาเหตุตาที่เราพังนั่นก็เกิดขึ้นจากขี้เถ้าไฟ
เขา
เอาน้ำไปหดใส่มันร้อนเนาะมันฟุ้งขึ้นมาที่บัดนี้เนาะ
เอาไฟ ควันพุ่งมาเลยแม่น
มันเถ้าขึ้นมาใส่เราบัดนี้
ถ้าว่าเฮาแหละมันเข้าตามันทั้งแสบทั้งฝุ่นไฟ
โอ้ยฝุ่นไฟเนาะ
แสบแต่เฮาเข้าก็ยัง เดี๋ยวเฮามอดทานเวลาไฟทานเฮาบ่มอดนั่นเด้ เฮาเอาน้ำมาอย่างสาดมันอู้ออกมาแล้วมัน
เออ มันกุ้มบ่ได้
ฮ้อน นอนคืนแสบหูแสบตาแล้วแหละ
<laughs> เพื่อเดินทางมาฮอดก็มื้อนี้ก็ออก แต่เว้นแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะปกติก็ค่ำพอส่ำนี้เรากำลังสิใกล้สิมาฮอดเอ้ยฮอดแล้วแต่ว่ากำลังเริ่มถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิป
มื้อนี้เมื่อเลยมื้อนี้ เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าพ้อๆกัน ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ่ายบรรยากาศออกจากทางบ้านประตูโจยเนาะ แต่ว่าเรื่องของน้ำของในก็ทางบ่แสนก็เอา ช่องทางติดต่ออัน เพิ่นไว้แล้วอัน ร้านขายเสาขายปูนขายเหล็ก ขายเครื่องอิหยังต่างๆนี่นะ พอได้โทรไปถามข่าวเพิ่นได้ว่ามีหยังนำแน่นะ เราบ่รู้ราคาพอได้ถามราคาเพิ่นนำแน่ ว่าอันนั้นอันนี้เท่าใดเนาะ แกยังจ้านี่
เดี๋ยวไม่บิ๊ก
โอ้เด็กน้อยขับรถไถนี่เนาะ เก่งดี สบุนบ้านเฮาเพิ่นเมื่อก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะว่าโอ้มีโอกาสมื้อใหม่สิเข้ามานำอยู่ว่าซั่นนะ โอ้ยพุ่นน่ะพื้นบ่เด้อ
ทำไรใช่ไหมครับ ไปแซงเลย
แซงได้บ่
แซงเลยเรื่อง
ผาไทยเฮาขึ้นได้บ่ ขึ้นแล้วเนาะ เอ้ยแม่ใหญ่ก่อนคุ้มแล้ว โอ้ย บ่ทางบ้านเพิ่นก็เลิกอีหลีใด บ่สิว่าคือว่าเฮาได้บ่ได้ชุด บ่ได้เป็นทางแดงจนชอดบ้านพุ่นบ้านพี่อีกเนาะ ก็คือว่าเฮ็ดเป็นทางใหญ่ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งแล้วเด้นี่ ถนนอีกเส้นหนึ่งพุ่นเด้นี่
ต่อหลายบ้านเนาะ
แม่น ไปซะพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวนั้นเด้อบัดนี้เด้อทางบ่แสนก็สิได้ขอตัว ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนติดตามเบิ่งชมนำกันใหม่อีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมา อยู่เฮือนลุงโจยเบิดมื้อเลยมื้อนี้ เพราะว่ามันไกลนะพี่น้องพากันอยู่จนเช้าค่ำเลย <laughs> เนาะคันว่าสิพากันเมื่อบัดป๊าโต กับเวียกงานก็วางเบิ่งหั้นแหละคันหม้องใดมัน ไปก็สินั่นไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปก็ว่าจังไดก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นสุผู้ทุกคนเด้อที่ตามมาชมกันใหม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบุญก็มาอีกบ่ ไม่เนาะ เอาจิตบ่